ค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้จะพามาเก็บเห็ดขมค่ะ
มื้อนี้มาลุ้นมื้อที่สองค่ะแต่มาบ่ได้มาสามสี่มื้อแล้วค่ะมื้อนี้มาใหม่อีกค่ะว่ามันจะยังบ่ค่ะ เข้าไปหาเลยมันลุ้นนำกันค่ะว่ามันจะได้บ่
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่พี่น้องพี่น้อง
มันก็ตกอันนี้ไว้แล้วนะ
เขาก็งามงามค่ะ เอาตกได้
โอ้ยดอกแรกแหกมัน ดอกแรกแหกมัน ยังเลยนะหักคอรอ
ขาดจนหักผู้เด้หูมันน่ะเห็นบ่
นี่ว่า จะได้ไหมค่อยยังสิว่าคอหักอีกบ่นะ นี่ งามอยู่ค่ะกำลังพอดี นี่ งามงามค่ะ
หงายทั้งท้องให้พี่น้องเขาเบิ่งนะคุณพี่น้อง
เนี่ยเถาปะไม่ทันได้เถา
ยังบ่เฒ่า
พอดีไป
ดอกนี่กะ คุณ
โอ้ยดอกนี้เถาแล้ว
ดอกนี้เฒ่าได้
เถาแล้วเอ้า เถาอยู่บ่น่ะเสียบ้างเด้อ
บ่บ่เฒ่าดอก
ไม่เถาปะ
อืม
โอ้ยคือคนนี่ไม่เถาปะสั่น โอ้ยเถาอยู่
เฒ่าอยู่ก็ถือว่ากินได้อยู่ค่ะ
กินได้อยู่ปะเอาแล้วปะ
เอาโลด
ไปนะโอ้ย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 
นี่พี่น้องไม่ได้ทำมันนะ
มันมาดอกน้อยดอกนี้ที่นี่นะเอาตายเฮียควัดหักคอรออีกแล้ว
เอามีดมาจิ้ม
ฮะ
เอามีดมาเคี่ยตัวเอามือไปไงเอา
เอามือไงเอาแล้วเด้อคอย
หุ่นอยู่ไหนหุ่นพี่น้อง
<laughs> มีดจิ้มกับมุนอีกก็ นี่ น้องแม่นเห็ดปวกมันเอาว่าเป็นดอก โอ้ยไม่ได้ดอก
น้องมุนละไปเบิ่งอีกค่ะ
ตาย
ดอกนี้คือเลิกแค่พี่น้องมันจะเอาได้บ่น่ะค่ะ อ่าเอามือขุดเอาบ่น่ะพี่น้อง มุนอุ้ยปุ้ย มุนอุ้ยปุ้ยค่ะเดี๋ยวหาอีกค่ะ ใจล่ะได้จักดอกละ
โอ้ย ได้แต่ดอกเขาเทาไปหาไปเรื่อยๆก่อนค่ะ มาเบิ่งกันว่าจะได้บ่ไปเฮาอ่ะไปหา น้ำคูนี่มันจะมีหมดนะค่ะเพราะว่ามันซุ่มน้ำจะออกแต่ว่ามือนี่เฮามานี่เฮาบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเก็บไปก่อนแล้วค่ะ ต่อไปเฮาจะไปหาอีกพูนหลายๆเฮาจะไปหาอีก
ป้ายุค้ายุใส่ไปเบิดค่ะพี่น้องมื้อน่ะ
ไปเบิ่งก่อนว่ามันจะมีอีกบ่
อันนี้เฮาสูบน้ำใส่เขาค่ะ
ไปรอดิปูไอ้ปู
ครูพี่น้อง
อ่าได้อีกกระปูความค่ะ ตัวนึงไม่ใช่
สูบน้ำใส่เขาพร้อมค่ะ น้ำยุของเฮาสูบไปใส่เขาทั้งถึงค่ะอันนี้น้าของหลานค่ะ น้าปัง เอาใส่ใส่ล่ะ ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งปูค่ะพี่น้อง อ้าย มาแล้วพี่น้อง อันนี้คือเกิดหลายค่ะบัดนี้ค่ะ คุณน่ะ ดอกน้อยดอก ดอกใหญ่บานหมดเปิ้ลมากิมแม่เปิ้ลผู้ใดมีมีดมากิม ค่ะ เห็นบ่น่ะ
อ๋อ
อ๋อ
จิ้มได้บ่เนาะยันหัวขาดอีกเยอะ อ๋อ ดอกกำลังงาม ได้แกงแล้วบัดน่ะ ได้แกงหน่อยนึงละ เอาเป็นบ่เนาะ
วางไว้ก่อนก็ได้อย่าเป่าใส่กระตาอืม ดอกน้อยๆค่ะนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก
ระวังตกพักเด้อ
ตกตก
ยังบ่เฒ่าปานใดค่ะแต่ว่าบานน่ะ นี่ดอกหนึง
นี่ โอ้ยหัวสักซะเนาะ
<laughs> หัวสักหัวขวม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจากดอกเมื่อกี้น่ะ
ยุ่มนี่ได้จักดอกไม้ให้เพิ่นเบิ่งนะ
กำลัง
ใส่ ได้จักดอก หญ้าบ่จักเฟืองติ
ย่านด้านนั่น คนมาเห็นย่านยายหลอดมาเห็น
นี่หลอดเป็นผู้วอดได้ๆมาหยัดเลยหลอดมาเห็นอยู่พี่น้องค่ะโอ้ดอกนี่งามงามค่ะ ได้แกงละหาตื้มอีกก็ได้แกงค่ะ มึงกะตาเฮาบ่น่ะ
เนี่ย
ได้ละเติบแล้วบ่บ่น่ะโอ้ยหัวกระซักหัว
เนี่ย
โอ้
หานั่นแนวมาแกงใส่เอา
ถือว่าดอกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ไปหาต้อยอีกบ่น่ะ
ไปหาไปเรื่อยๆจ้ะ ได้แกงหน่อยนึงนะเขาก็พอจ้ะเขาอ่ะเมื่อย
ไปหาไปค่ะ น้ำขางคะน้าเทละค่ะมันซุ่ม นี่พ่ออีกละค่ะ พี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่พุ่นค่ะ มันต้องมีโมละค่ะคันมันมีมันต้องเกิดอีกพี่พี่น้องดอกน้อยๆอยู่ลุมทั้งละทั้งลุมเฮียค่ะ นั่นก็มีสองดอกค่ะ ดอกยังบ่บาน รอบนี้ดอกตูมนะ ร้าน ร้านยังไปทั้งพุ่นค่ะ มื่อนี้สิ เอากันค่ะกระตายอยู่น้ำหลาน อ้าวดอกขาดอีกแล้วพี่น้อง ดอกขาดอีกแล้ว ขายังไม่ได้ดอกขาดก่อนล่ะ หืม ปาดขาเลยค่ะ วางไว้นี่ก่อนค่ะ อืม เดี๋ยวค่ะ ปาดมันเลยค่ะมันจะได้เป็นเสื้ออยู่นี่ตัว ปาดไว้ ดอกน้อยๆทั้งลุมพี่ค่ะ เวลาสองดอกหนึ่งอยู่ทางผุน อืม นี่ค่ะเบื้องหนึ่งนี่ ดอกนุ่มอยู่ค่ะ วันนี้เขาใส่ถุงไว้ก่อนบัดนี้พี่น้อง กระตาหลานเอาไปค่ะ ไปเก็บทั้งนั้นว่าสั่นเพิ่นว่าแบ่งกันไปแบ่งกันไปคนละทาง ได้ยังได้ปูมาสองตัวบ่คือได้
ได้อีปู มาอีปูดู บางไข่มัน มันกำลังไข่อยู่พุ่นน่ะเฮาบ่กล้าเอามันดอกปล่อยมันลดเนาะ
ปล่อยมันเป็นพันเนาะเฮ็ดพัน นะ
ปล่อยมันซะ
อืมได้ออกแม่แพร่ลูกใส่เบิ้งเฮ็ดไปเก็บทั้งนั้นได้บ่
ได้ได้มาเติมกันหน่อยนึง
อืม หุ่นค่ะคือสิพอแกงอยู่ดอกพี่น้อง ไปบัดนี้เฮาเมื่อ
เอาปูไปปล่อยกัน
อันนี้นี่ดอกนึงน่ะบ่แม่นบ่น่ะเปิ้น
ได้ล่ะ ตาเซอ โอ้ยสมพอข่อยว่าเห็นเห็ดข่อยบ่ได้เห็ดละแม่
นี่นี่พี่น้อง
หาเอ้ย
มันหน่อยเลยติแหนมบ่เห็นเก็บตะปูเลย
เอาปูทิมซะหน่อยสิ
เออปล่อยลงน้ำ
มันจะมากินข้าวข่อยบ่ละน่ะ
บ่เอา
เอาไปทางไหนวะ เดี๋ยวเอาใส่ถุงไว้กัน
ใส่ถุงไว้ไปขึ้นไปปล่อยทั้งหุ่นติ
ถุง เอาถุงใส่ถุงไว้
ไปปล่อยในคลองอืม
ถ้าไปกี้
เนี่ย
<laughs> โอ้ยดอกน้อยๆสมพอข่อยบ่ได้เห็ด
ดอกหน่อยติ
น้อยคักน้อยเนี่ยค่ะมึงแน่อันนี้ก็น้อยน้อย น้อยโพดบักเกี้ยมึงจะมาลักกินเห็ดยายหลอดบ่
ลักกิน ลักกินน้ำคุกบ่พอสิมาลักกินเฮ็ดเอก
ฮะ มึงจะมาลักกินเห็ดหมานะปังกับหมาน้ำ
ไปใส่กับไปน้ำ
เอ้ยไปเอาปูไปปล่อย
ปูไปปล่อยคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อบักเตี้ยด้วยบันน่ะกินทอดข้าวดิบบันน่ะกินทอดต้นข้าวดิบพี่น้องเอ้ย
แต่แต่อยากได้เนาะกินฮอดต้นเขามันเขาว่าเป็นเม็ดก็กินมาแน่พี่น้อง กินฮอดใบเขา เอาปล่อยลงคลองนั่นละ
ไปลงคลอง ไปไปออกแม่แพ้ลูกได้ว่าเอาไปกินดอก
คันเอาไว้ทงน้ำมันจะกินเขากัดเขาค่ะก็เลยปล่อยลงคลองค่ะ
ได้สองตัวปิ้ว
มันหลายกระดอกกระเดียดสมุน
จะหมุนตาเล็ก ป้าเขาไปหาเจอ